คิวไปยกไม้ช่วยแม่หนูแป๊บเดียวไป
พี่บัวล่ะพี่บัว พี่บัวพี่ดิวอ่ะ
มาหรือ มาเดี๋ยวแม่หนู
วันนี้
ไม่ใช่หนู
ยี่สิบแล้ววันพุธแล้วพี่บัว
แบ่งพี่คิวดิวบ้างสิไอ้บัวแบ่งพี่ดิวด้วย
พี่บัวอุ้ยชุดเขียวด้วยสาว
แบ่งพี่เขาด้วยสิ
สาวเสื้อเขียว
แบ่งพี่เขาด้วยแล้วแล้ว
โอ้ยมืดเนี่ย
อย่าแย่งน้องโอ้ย มานี่เลยคิวมึง
พี่บัว จ๊ะเอ๋ โอเคครับอันนี้ก็ พุธที่สิบ แต่บ้านแม่แก้วพ่อเป่ง นอนอยู่ เห็นแวบๆไปป่ะ ทำแผลอยู่ โอเคครับ สวัสดีค่ะน้องบัวขา บัวขา จ้าเอ๋ใครอะสวยจัง พี่เดียว สวัสดีครับ พี่บัวจ๋า บ๊ายบาย